ครับก็สวัสดีครับผม วันนี้เป็นวัน อาทิตย์ที่ 17 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2562 ครับ ก็วันนี้ได้ ต้นกล้า องุ่นมาจาก ไร่คุณหวานครับ เพิ่งส่งมาเมื่อวานครับ และวันนี้ผมก็จัดการลงในกระถางเลยครับผม ก็ได้เป็นต้น เป็นต้นปุ่มมาครับผม เราก็มาจัดการเพาะลงในกระถางประมาณสัก 14-15 วันก่อนครับ ให้ต้นมันแข็งแรงครับก่อนที่จะลงกระถางใหญ่ครับ ได้มาก็10ต้นนะครับ10ต้น มีพันธุ์ บิวตี้3ต้นไว้มะระกา2ต้นแล้วก็รูทฟอเรสต์2ต้น แล้วก็สกาล็อต ต้า3ต้นครับ ก็ค่อยมาดูนะครับว่า มันสามารถที่จะอยู่รอดได้ไหมครับ ในภาคใต้ของเรานะครับโซนภาคใต้ ก็ที่ผมสั่งออกมาก็อยู่ที่อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลานะครับ เห็นทางร้านก็บอกว่า อยู่ได้ครับ ไม่มีปัญหาเพราะบ้านเรามันจะเป็น อากาศร้อนแล้วก็ฝนตก ชุก ปลูกที่ไหนเห็นว่า ได้ทุกที่เลยครับผมทางร้านก็บอกมาอย่างนั้นครับ ก็ลองติดตามดูนะครับ ติดตามผลงานการปลูกองุ่นของผมครับครั้งแรกครับที่ผมได้ทดลองปลูกครับ ก็ลองดูครับ ว่ามันจะติดผลผลิตไหมครับ แต่ถ้าเราทำตาม ที่ทางไร่เขาบอก ติดผลผลิตแน่ครับแต่ต้องดูแลหน่อยครับดูแล เป็นอย่างดีเลยครับ ครับก็ ค่อยติดตามดูนะครับ ผมจะลง ให้ดูไป ลงเฟซ ติดตามผลทางลงเฟซ ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับก็สวัสดีครับผม